ถือเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงแล้วก็มี การถกเถียงกันอย่างมากมายนะครับสำหรับเรื่องของการจับเสิร์ฟฟาวล์ในการแข่งขันกีฬาตะกร้อชิงแชมป์ประเทศไทยหนล่าสุดนะครับก่อนจะเข้าเรื่องครับวันนี้คุณผู้ชมลองไปดูสี่วงเสิร์ฟนี้ก่อนครับดูกันครับแล้วให้คำตอบในใจของตัวเองว่าวงเสิร์ฟไหนฟาวล์หรือวงเสิร์ฟไหนไม่ฟาวล์ครับ ดูแล้วได้คำตอบหรือยังครับถ้ายังไม่ได้คำตอบมาหาคำตอบไปพร้อมๆกันนะครับว่าสี่วงเสิร์ฟที่ผมเอามาให้ดูมีวงเสิร์ฟไหนบ้างที่ฟาวล์แล้วก็ไม่ฟาวล์นะครับโดยก่อนเข้าเรื่องนะครับผมขอพูดถึงกติกาของสมาคมกีฬาตะกร้อแห่งประเทศไทยก่อนนะครับในข้อ สิบเอ็ด คือเรื่องของการผิดกติกา สิบเอ็ดจุดหนึ่งจุดสี่ นะครับในระหว่างการส่งลูกเท้าหลักของผู้เสิร์ฟลอยพ้นพื้นก่อนที่เท้าจะเตะสัมผัสลูกตะกร้อหรือออกนอกเส้นวงกลมเสิร์ฟไปทั้งเท้าในระหว่างการส่งลูกพูดง่ายๆก็คือการที่เท้าหลักในการใช้ยืนน่ะลอยพ้นเหนือพื้นนั่นเองนะครับ ดูกันที่วงเสิร์ฟแรกก่อนนะครับ ถ้าคุณผู้ชมดูดีๆนะครับจะเหมือนเป็นการกระโดดเสิร์ฟนะครับแต่ถ้ามาดูใน รายละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับ จะเห็นว่าตั้งแต่จังหวะสไลด์เท้านะครับ ยังมีส่วนของขอบรองเท้า ลากไปจนถึงปลายรองเท้านะครับเหยียบอยู่บนพื้นตลอด แล้วจังหวะที่เสิร์ฟครับ นี่ฮะ เท้า ที่ใช้เสิร์ฟเสิร์ฟโดนลูก ก่อนที่จะเป็นแรง follow through นะครับ ให้ตัวเสิร์ฟตกลงมาที่พื้นเหมือนการกระโดดเสิร์ฟนะครับแต่ถ้าเสิร์ฟแบบนี้ก็เคลียร์ครับ ส่วนเสิร์ฟที่สองนะครับดูเผินๆอาจจะเหมือนไม่ฟาวล์นะครับ แต่ถ้ามาดูตามรายละเอียดกติกาที่เขียนระบุไว้นะครับเท้าหลักของผู้เล่นนะครับ ก่อนจะเสิร์ฟนี้ห้ามลอยเหนือพ้นพื้นครับ เป็นจังหวะที่ดูยากมากๆครับคุณผู้ชมครับ แต่เรามาดูรายละเอียดจริงๆครับ จะเห็นได้ว่าเท้าของน้อง ก่อนที่จะเสิร์ฟ ลอยพ้นพื้นครับเป็นจังหวะขยโยกก่อนจะเสิร์ฟนั่นเองครับ การเสิร์ฟลักษณะนี้ก็จะเป็นการเสิร์ฟแล้วทำให้ลูกเสิร์ฟเนี่ยมีน้ำหนักมากขึ้นนะครับ วงเสิร์ฟที่สามครับอันนี้ค่อนข้างชัดครับจังหวะก่อนจะเสิร์ฟครับ ลอยพ้นพื้นชัดเจนคุณผู้ชมลองดูจุดแรก ของ คนที่กำลังจะเสิร์ฟ จุดแรกเนี่ยปลายเท้าอยู่จุดตรงนี้ แต่ก่อนจะเสิร์ฟครับดูครับ ขยับไปอีกจุดหนึ่งชัดเจนซึ่ง ตามลักษณะการเสิร์ฟธรรมชาติการเสิร์ฟนะครับเท้าจากจุดหนึ่งไปยังจุดหนึ่งได้ ไม่สามารถลากติดกับพื้นไม่ได้นะครับ ต้องเป็นการเขย่งหรือยก ไปแบบนี้ทั้งเท้า ซึ่งถ้าเอาตามกติกาฟาวล์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ วงเสิร์ฟสุดท้ายครับ เป็นวงเสิร์ฟที่ ส่วนตัวผมอยากจะยกให้เป็นวงเสิร์ฟที่ยังไงก็ไม่ฟาวล์ครับ นี่คือลูกเสิร์ฟของธนวัฒน์ชุ่มเสนานะครับ เห็นว่าวิธีการเสิร์ฟของเจ้าดิดเนี่ยจะมีการเขย่งปลายเท้าขึ้นมานิดนึงก่อนที่จะเสิร์ฟนะครับ เพื่อเตรียมน้ำหนักที่จะ เหวี่ยงขาที่จะเสิร์ฟเนี่ยขึ้นไปหาลูกนะครับ แต่การเสิร์ฟของเขาครับ ไม่ว่าจะ ขยับแค่ไหนก็จะมีส่วนใดส่วนหนึ่งของเท้าหลักในการยืนติดพื้นอยู่เสมอก่อนที่จะเสิร์ฟนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นวงเสิร์ฟที่เคลียร์ชัดเจนนะครับ ทีนี้ไปดูวงเสิร์ฟที่ผมไปถ่ายมาระหว่างที่น้องๆฝึกซ้อมนะครับ จะเห็นได้ว่าลักษณะการสไลด์เนี่ย ก็ก้ำกึ่งครับว่าเท้าจะลอยขึ้นเหนือพื้นหรือไม่นะครับ จังหวะนี้ถ้าดูมุมนี้ก็เหมือนจะยกเหนือพื้น แต่ถ้าเราดูอีกมุมหนึ่งก็อาจจะมี ขอบรองเท้าที่ติดอยู่กับพื้นด้วยก็ได้นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นเคสที่เป็นเรื่องของวิจารณญาณของผู้ตัดสินด้วยครับ แต่ถ้าเอาแบบเคลียร์จริงๆดูอีกมุมนึงครับ ลองดูจังหวะอีกมุมนึง อันนี้คนละคนนะครับ แต่ว่าวงจังหวะคล้ายๆกัน มีการยกเท้าขึ้นมานิดนึง แต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งครับ ขอบรองเท้ายังติดพื้นอยู่แล้วก็สไลด์ขึ้นมา จังหวะเสิร์ฟก็เคลียร์ครับ เท้าโดนพื้นอยู่ตลอดเวลาครับ หลุดออกจากวงก็จริงนะครับ แต่ว่าจังหวะเสิร์ฟเนี่ยคือโดนลูกไปแล้วครับ เท้าที่ใช้เสิร์ฟ ก็ถือว่าเป็นกติกาที่มีรายละเอียดสูงมากๆนะครับ แล้วก็ถ้าไม่มีกล้องวิดีโอ challenge ก็แทบจะไม่ได้มีโอกาสมาไล่ดูอะไรแบบนี้แน่นอนครับ แล้วก็เรื่องสุดท้ายนะครับ อันนี้ก็ขอบคุณคลิปจากเพจ New Wave ตะกร้อนะครับ ที่เขาลงไว้ว่า ฟาวตรงไหนนะครับ คือถ้าเราดูอ่ะคุณผู้ชมลองดูแบบเต็มๆก่อนนะครับ ก็จะเห็นว่าวงเสิร์ฟในขณะที่เสิร์ฟเนี่ยปลายเท้าจิกพื้นอยู่ตลอดครับ แต่ปัญหามันไม่ได้อยู่ที่ตอนเสิร์ฟครับ เดี๋ยวดูอันนี้พร้อมกันครับ ปัญหาอยู่ที่การขยับของตัวเสิร์ฟก่อนที่จะเสิร์ฟนั่นแหละครับ ถ้าดูภาพช้าแบบ frame by frame จะชัดเจนมากครับว่าเท้ายกลอยเหนือพื้น แม้จะยกขึ้นมาถ้าวัดด้วยไม้บรรทัดก็ไม่เกิน ศูนย์จุดห้า มิลลิเมตร เผลอๆไม่ถึงด้วยซ้ำครับ แต่ถ้ากางกติกาออกมาหรือมีวิดีโอ challenge ยังไงจังหวะนี้โดนจับฟาวล์แน่นอนครับ ถือว่าเป็นกติกาที่มีรายละเอียดสูงมากๆนะครับ ทั้งผู้ตัดสินเองแล้วก็นักกีฬาเองในตอนนี้ก็ถือว่าอยู่ในจุดเดียวกันนะครับ ก็พยายามที่จะทำตามกติกาให้ได้มากที่สุดนะครับ นักกีฬาก็ต้องปฏิบัติตามกฎ ส่วนผู้ตัดสินก็มีหน้าที่มีความเข้มงวดในการที่จะทำให้นักกีฬาเล่นตามกติกานะครับ Law of the Game ของเราก็พยายามที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการทำให้เรื่องของกติกาการแข่งขันกีฬาตะกร้อเข้าถึงได้ง่ายสำหรับคนทุกคนนะครับ ดูมาถึงตรงนี้มีข้อเสนอแนะหรืออยากจะคอมเมนต์พูดคุยอะไรกันก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามจนถึงตอนนี้ครับ ฝากติดตาม Law of the Game ใน อี พี หน้ารวมไปถึงติดตามสนามตะกร้อไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ